สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้อาจจะแวะมาฝากสมการนิดนึงปักหลัก 2 ตัวบน 4 คู่ชุดตรง ก่อนที่จะไปแต่ละหลักนะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางสำหรับการวิเคราะห์สำหรับคนที่ชอบแนวทางแบบคู่ชุดเท่านั้น แต่ว่าเวลารับชมต้องมีวิจารณญาณเอาเองนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะไม่พูดซ้ำแนวทางเส้นด้านบนคือหลัก10บน เส้นด้านล่างคือหลักหน่วยบน แล้วมาประกบคู่เซตมันก็จะเป็น 4 คู่ชุด เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 3 3 6 และ 2 1 3บวก6ได้ 9 9บวก4ก็เป็น 10 3 ใส่ 3 และ3บวก1ได้ 4เราพักไว้ ต่อมาเส้นด้านล่าง 2 6 12 บวกกับ 3 2 6 นะ ก็คือ2บวก6ได้ 8 8บวก3เป็น 11 ใส่ 1 1บวก3ได้ 4 เราจับคู่เซตตรง 3 1 3 4 4 1 และ 4 4 ดังนี้ ออก 0 4 1 และ 4 6 0 4 1 และ 4 6 เราก็ดูที่คู่ชุด 10 หน่วยบนของงวดถัดมา อันนี้เขาก็มา 2 ตัวบนนะ ต่อไป0บวก1บวก4นะคะ1บวก4ได้ 5 ได้ 6 ต่อมา 2 1 2 บวกกับ 4 3 12 ได้2บวก2ได้ 4 4บวก3ได้ 7 7บวก3ได้ 10 ใส่ 0อ่ะ ทีนี้เราก็มาจับคู่เซต เรื่องหนึ่งเราจะยังหยุดพูดไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศนะคะ บางพื้นที่เนาะ บางพื้นที่น้ำลดไปแล้ว แต่ก็ยังคงเฝ้าระวังมีมาอยู่นะ ไม่เว้นแม้แต่จังหวัดของดิฉันเองนะ แต่ว่ามันคนละต่างอำเภอ แต่ว่าจังหวัดของดิฉันเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า น้ำมาไวมาเยอะ แต่ว่าก็ลดไวนะ แต่ตัวบ้านของดิฉันจริง แต่หมู่บ้านของดิฉันจริงๆเนี่ยที่ดิฉันอยู่บ้านนอกดิฉันเนี่ย มันจะอยู่สูงกว่าเพื่อนนิดนึง ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย ไอ้ ที่ข้างๆอ่ะ ถัดไปอ่ะ ไม่ถึง1กิโลนะเขาท่วมแบบอกนะตอนนั้นน่ะ แต่ว่าเขาลดไวนะทางภาคเหนือเขาลดไว จะประมาณ2วัน3วันเขาก็ลดแล้วนะคะ ก็ ไม่ถึงนะน้ำไหลไม่ถึงนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงมันเป็นเนินเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อ8 6 7และ28 8 6 7และ28ก็67นะ นี่แหละมันก็เหมือนกับสมการนี่แหละเราไม่สามารถคาดเดาได้ค่ะบางอย่าง มันไม่คาดเดาไม่ได้นะ บางทีเราคิดว่าอ๋อมันมามันลดมันหมดไปแล้ว แต่ว่าฝนมันก็ตกทุกวันใช่ไหมเขาก็มาใหม่ได้ อันนี้ก็ต้อง นะก็เป็นแรงใจให้ทุกคนทุกฝ่าย8บวก7ได้15 15บวก4เป็น19ใส่9 9บวก1ได้10ใส่0นะ บางคนเขาก็ มันก็ทุกข์จริงๆอ่ะเนาะ แต่เรามาดูสมการเรานะ เดี๋ยวมันจะเป็นคนละประเด็นไป 2 7 14 บวก 3 2 6 4 บวก 6 ได้ 10 10 บวก 3 เป็น 13 ใส่ 3 และ 3 บวก 3 ได้ 6เราจับคู่ชุดเป็นยังไง 9 3 9 6 0 3 0 6 ที่ดิฉันพูดเพราะว่าอะไรรู้ไหมพูดอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ตัว <laughs> คือ ดิฉันคิดว่า บางคนที่เป็น FC ใช้คำว่า FC นะ <laughs> ไม่รู้เขาจะเต็มใจเป็น FC เราหรือเปล่า บอกว่า F บางคนน่ะเขาก็เป็น FC แต่ดิฉันคิดว่าคนที่ติดตามดิฉันน่ะ มันก็จะมีคละไปหลายๆจังหวัดใช่ไหม ก็จะต้องมีเพื่อนเรากลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งที่กำลังเผชิญปัญหาก็ต้องมีนะ คิดว่าอย่างนั้นก็ขอส่งแรงใจให้นะคะ เข้มแข็งนะคะ ใจเราอะเป็นใหญ่ที่สุดอะค่ะ ถ้าใจคุณท้อมันก็ไปต่อไม่ได้นะ ถ้าเรื่องหนักหนาแค่ไหนถ้าใจคุณไหวอะมันก็ไปต่อได้นะ ต่อไป6บวก6เป็น12นะ12บวก4ได้16ใส่6 6บวก1ได้7 2 6 12เราพักไว้บวก3 9 3 9 27 2บวก7นะได้9 9บวก3เป็น12ใส่2และ2บวก3ก็ได้5เราจับคู่ชุดตรงบนสิ6 2 6 5 7 2และ7 5ออกอะไร6 6 2และ3 7ในงวดที่ผ่านมานะคะอันนี้2ตัวบน นะทีนี้ของงวดต่อไปเหมือนเดิมก่อนที่จะไปดิฉันพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้ว่าอะไรจะมาในอนาคตอันนี้เป็นเพียงสูตรที่นำมาฝากเท่านั้นนะคะชมอย่างมีวิจารณญาณและสติในการกลั่นกรองข้อมูลผู้ที่มาดูมาชมทุกคนมีสติเป็นของตัวเองอยู่แล้วดังนั้นคิดว่าทุกคนมีวิจารณญาณที่ดีของตนอยู่แล้ว2บวก6หรือ6บวก2ได้8 8บวก4เป็น12ใส่2และ2บวก1ได้3เราก็พักไว้ ด้านล่าง2 2 4และก็3 3 9นะคะ4บวก9นะได้13 13บวก3เป็น16ใส่6และ6บวก3ได้9นะทีนี้เรามาจับคู่ชุดดู ก็จะเป็น2 6 2 9 3 6 3 9นะสูตรดูตามเส้นเลยนะคะอันนี้ก็ capture สามารถ capture ได้นะ แล้วก็ มีอีกเรื่องนึงอ่ะเดี๋ยวฉันจะพูดสัพเพเหระบ้างนะไม่ได้พูดถึงเรื่องคอมเมนต์นะคอมเมนต์นี่จะไม่พูดละนะคะคุณจะมาไม้ไหนอะดิฉันไม่พอใจดิฉันจะบล็อกอย่างเดียวดิฉันไม่เอาคุณมาเก็บมาให้คนอื่นเขาปวดหัวนะคะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเขานะ เราจะเอาคนคนเดียวมาพูดเพื่อให้คนอีกเป็นแสนคนเป็นหมื่นคนมาปวดหัวด้วยเป็นไปไม่ได้นะคะเราก็ไปข้างหน้าเรามาพูดเรื่องสาระอันนี้จะมาเตือนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือหลอกหรืออะไรยังไงนะ อย่างเรื่องดังเดี๋ยวนี้ เขาก็จะเป็นประมาณเรื่องของการซื้อทองอะไรอย่างนี้ ทองเนี่ยนะคุณผู้ชม เวลาเราซื้อ เราต้องไปซื้อที่ร้านทองนะคะ แล้วทุกร้านทองเวลาเราซื้อเขาก็จะเขียนใบรับประกัน ถ้าร้านไหนที่เป็นร้านใหญ่บางร้านเขาไม่เขียน เขาก็จะมีตราประทับของเขาเองอยู่ที่ตะขอ นะ แต่ถ้าเราซื้อเขาเป็นประจำเขาก็จำหน้าได้เราอยู่แล้วล่ะ แต่ทีนี้เนี่ย เวลาเราซื้อ ทองเนี่ยนะ บางทีอะคุณซื้อของจริงก็จริง สิ่งที่คุณจะพลาดคือคุณต้องดูว่า น้ำหนัก ถูกต้องตรงตามที่คุณซื้อไหม ราคาสมจริงไหม เช่นสมมติทองเดี๋ยวนี้ราคาประมาณ 40,000 ใช่ไหม 40,000 เราต้องได้ทองน้ำหนักนะคะ ประมาณ 15 กรัมกว่า ทีนี้ถ้าสมมุติ 2 สลึงนะ มันก็จะตก 7.5 กรัมขึ้นไป ถ้าคุณซื้อ สมมุติ ขนาด สร้อย 1 บาท เนาะ ขนาดสร้อย 1 บาท กับขนาดสร้อย 2 สลึง คุณดูด้วยตาเปล่า แต่คุณไม่ได้ดูน้ำหนัก สมมติเขาตีโป่งๆมาเหมือนกันเลย อันนี้ฉันซื้อมา 40,000 นี่ฉันซื้อมา 20,000 นะคะ คุณก็ไปซื้อเส้น 20,000 มา 40,000 อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ ใช่ไหม เราก็ต้องรู้ด้วยว่า เดี๋ยวนี้ ทองกรัมละกี่บาท ถ้าคุณไม่ได้ซื้อทองแบบว่า เป็นตัวเลขกลมๆเดี่ยวๆ แบบว่า 1 บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาท คุณก็ต้องไปรีเช็คว่าทอง 1 กรัมอ่ะ มีน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วคุณก็มาคูณกับ จำนวนกรัมนะคะ ที่คุณจะได้รับ อย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้เราก็พูดกันนะ แต่ดิฉัน เพราะว่าอย่างที่ฉันซื้อเนี่ย สมมตินะ บางอันน่ะ ขนาดเป็นทองแท่งนะ สมมติเราซื้ออีกร้านหนึ่งที่ต่างจังหวัดนะ เรามาขายในเมืองกรุงเนี่ย เรามาขายในเมืองกรุงเนี่ย บางร้านเขาก็รับ บางร้านเขาก็ไม่รับ บางร้านเขารับเขาก็จะหักค่าบล็อก บางร้านเขาไม่รับ นะ แต่ไม่ได้หมายว่าของเราเป็นของที่นี่นะ เพียงแต่ว่า คือแบบว่า เวลาเราไปขายเนี่ย เราต้องไปขายร้านที่เราซื้อมามันถึงจะโอเคนะ แต่ถ้าคุณไปซื้อที่ร้านที่ซื้อแล้วเขายังไม่รับคุณเนี่ย อันนี้ก็ต้องคิดพิจารณาว่า ขายให้ฉันแล้วไม่รับนี่หมายความว่ายังไงนะ อันนี้ใช่ไหม มันต้องเป็นลักษณะแบบนั้นนะ อ่ะเราก็ผ่านไปเราก็กลับมาที่ของเรานี่แหละ ก็พูดถึงแค่เล็กน้อยนะคะ พูดไปมากก็ไม่ดี เราก็ ให้เพื่อนๆทุกคนเนาะเวลาจะทำอะไรก็มีสติและวิจารณญาณ คุณดูดิฉันก็เหมือนกัน คุณก็มีสติและวิจารณญาณเอาเองนะ ซื้อก็พอประมาณหอมปากหอมคอนะคะ เส้นด้านบนนะหลัก10บนหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนบวก4บวก1เส้นด้านล่างหลักหน่วยบน2ครั้งนะคะบวกกับหลัก10ล่าง3ครั้งบวก3บวก3จับคู่เซตได้ดังนี้ซึ่งไม่อาจทราบว่าจะเดินหรือไม่แต่ประการใดนะทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้อง มีสติเป็นของตัวเองด้วยขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ